อย่าไปยกของหนักนะเออผมเพิ่งรู้เออเออต้องยกเคยยกของหนักมา <laughs> เอาอันนี้เป็นสูตรนะพี่น้องนะผมคงอ่านให้พี่ฟังไม่หวัดไม่ไหวแล้วมีอยู่สิบเอ็ดสูตรหรือไงนะแต่พี่จะนั่นจะใช้ยังไงก็ เดี๋ยวให้เขาปิ้นมาแล้วไปถ่ายเอกสารแบ่งกันนะตังค์ไม่ต้องจ่ายนะครับเดี๋ยวให้ลุงเขาจ่าย มีหมดเลยนะครับในนี้นะครับ อ่าครับครับ เอามาหั่นเอาผักตบชวาเนี่ยเอามาหั่น นี่ครับหั่นฝอยแล้ว ตากหนึ่งแดด ครับเอ่อก็ทำกันพร้อมๆร้อยกว่าคนนี่นะครับดวงอาทิตย์ดวงเดียวพอพอ ไม่ต้องเอาหลายดวง นี่ครับไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยกินให้อิ่มหนำสำราญขอถุงมายี่สิบใบ เอา จริงๆนะ ถ้าพี่ไม่กินเขาเอาพี่จะซื้อเหรอจบเลยไม่ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวซื้อมาเลยครับขนาดหกคูณเก้า เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดผมเองพี่ต้องไปหาถุงก่อนที่ ไปหาถุงมาถุงขนาดหกคูณเก้านะแล้วก็มาบรรจุถุงครึ่งถุง บรรจุแบบนี้ครึ่งถุงอย่าเกินครึ่งถุงนะครับ ถ้าเกินครึ่งถุงมันจะเป็นค่อนถุง ถ้าเกินครึ่งถุงเนี่ยเวลาเส้นใยมันเดินเนี่ยเดี๋ยวมันแก่ก่อนส่วนหนึ่งแล้วก็ยังไม่แก่อีกส่วนหนึ่งครึ่งถุงเนี่ยดีที่สุดนะครับ อ่าหลังจากนั้นไปตัดดอกเห็ดสดๆมาเลยที่เพาะอยู่ตรงไหนในบริเวณนั้นแหละครับไปตัดมา หลังจากตัดมาแล้วนะใช้มีดตัดนะทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่ครับจุ่มแล้วยกนะครับอย่าจุ่มแล้วปล่อยจุ่มแล้วปล่อยคือแช่ยกมา ผึ่งให้แห้งแล้วทำความสะอาดมีดซะนะ ทำความสะอาดมีดเสร็จเรียบร้อยนะครับเฉือนเลย เฉือนชิ้นส่วนของของเห็ดประมาณหนึ่งตารางเซนใส่เข้าไปในถุงเนี่ย ใส่แล้วก็ขยับขยับขยับให้ไปอยู่กลางๆเสร็จแล้วพี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับไปอยู่กลางๆถุงแล้วนะไปอยู่ด้านข้างเนาะเข็มเย็บกระดาษเย็บสองครั้งจะได้สองทีเย็บไปเลยครับ ทำกี่ถุงได้ยี่สิบถุงต่อหนึ่งดอกได้ประมาณนั้นนะอย่าใส่ หนึ่งถุงต่อสองชิ้นนะ มันจะเน่า อย่าใส่ชิ้นใหญ่นะมันจะเน่า ใส่แค่ชิ้นเดียวหนึ่งตารางเซนบางๆนะบางประมาณหนึ่งถึงสองมิลเท่านั้นเองมีดคมๆนะมีสะอาดนะเอาหลังจากนั้นนี่ครับตั้งทิ้งไว้เรียงแบบนี้อย่าซ้อนกันนะประมาณสองสัปดาห์มันก็จะ เป็นเป็นเป็นเส้นใยเป็นถุงแบบนี้เลยพี่ก็ไปเพาะ ไม่ถ้าทางไงมันยังไงมันไม่มันยากหรือมันง่ายยังไงอ๋อมันง่าย แล้วผมทำไมต้องสอนให้ยาก ไม่ต้องถามเนาะนี่ครับต่อไปเป็นการหั่นต้นกล้วย พี่ต้องหั่นแบบนี้นะแล้วกล้วยแก่ไม่เอานะครับเพราะคนทำก็แก่ขนาดนี้ถ้าเอากล้วยแก่จะหนักไปอีก เอากล้วยที่ยังไม่มีไม่มี อ่ายังไม่มีเครือ นะครับยังไม่มีไส้กันแล้วกันเนาะนี่ครับมาหั่นแบบนี้นะหั่นเสร็จไปตากแดดให้แห้งแต่ ปกติ กล้วยเนี่ยมันจะมีสารแทนนินทำให้เส้นใยไม่ค่อยเดินล้างน้ำซะก่อนแล้วไปตากให้แห้งเนาะนี่แห้งแล้วครับแห้งเสร็จแล้วก็มาพรมน้ำให้ชื้นๆหมาดๆแล้วใส่ถุงเนาะใส่ถุงเสร็จนะครับทำอย่างขั้นตอนเมื่อกี้เลยไปเก็บดอกมาแล้วก็เฉือนดอกใส่เข้าไปแล้วก็วางเรียงเป็นแถวแล้วมันก็จะจะขึ้นเป็นเส้นใย มีลายขึ้น